นทะเลแต่ว่าใส่ให้ก่อน
ฉันเจ็บแล้ว
ซ้อมไว้ก่อนนะคะ
เอาเอาบอท้องมาก่อน
อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดของน้องเพชรน้องพลอยของพ่อบอยแม่แอนด้วยนะคะ
ฉีดแดงกระแดงกระแล้ว
วันนี้น้องเพชรน้องพลอยนะคะร้อยห้าสิบสองบาทนะคะ กลุ่มปิดน้องเพชรน้องพลอยนะคะ น้องเพชรน้องพลอยจะทำอะไรให้ดูนะงั้นนะ
มันไปขายกุ้งก่อน
น้องพลอยขายกุ้งก่อน น้องเพชรขายลูกชิ้นอยู่ค่ะ อันนี้กำลังขายลูกชิ้นเลยค่ะ
ใครคอยบีบเนี่ย
ขายค่ะ ขายหน่อย
จานใครบีบใครบีบ
จ้า ให้อีกหน่อย
เฮ้ย
กินหน่อยค่ะ กินหน่อย วางค่ะวาง
ซื้อหน่อยค่ะ ซื้อหน่อย
วางหน่อยค่ะวางวาง
มันคือ
ไม่
วางวาง
เอาไว้
ฮึบฮึบเนี่ยค่ะอืมอืมเนี่ยค่ะอืมอื
อืม
มอืม
ยันกิน
จ้ะเนอะหืมเรียกใหม่สิ
กินกิน
จ้าอ้ามน้องเพชรเรียกยายใหม่สิ
อ้ำ กินกินกิน
จ้า
กิน
อ้าว
กินกิน
เดี๋ยวค่ะค่ะ
กิ น
พี่ฉลามกินหน่อยอ๋อว้ากินขวด <laughs> พี่ฉลามกินขวดเหรออ้าวอร่อยค่ะไหน
กินต้นไม้
โอ้โหกิน
กินต้นไม้
อู้กินต้นไม้ด้วยเหรอเอาโอ้โอ้ยไม่ไหวอู้กินไม่ได้
นี่ของ
โอ้
ของใคร
กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้
กินไหมแกนน้องเขาด้วยกิน
ทางตรงไหน อ่ะเดี๋ยวให้ยายกดก่อนตรงเนี้ย กดตรงนี้อ้าก่อนอ้าวอ้าว
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่แกนเอาไว้
อ้าว
อาจารย์ไว้ไว้ทำไว้ทำแกนเอาไปทำเอาไปทำทำทำ
เรียกยายด้วยลูก เรียกยายก่อน
ได้ดี
นะหนูก็เรียกได้อยู่นี่ทำไมหนูไม่เรียกล่ะ
กินอุ้ย
เล่นไหมเรียกแม่ก่อน เล่น
ได้ไหม
เล่นไหมคะ
ได้ไหมคะ
<laughs> แม่จ๋า
แม่ได้ไหมเขา
มามามาเล่นขายของไหมจ๊ะ
อืมไม่เล่น
อุ้ย ไม่เล่นเหรอแม่ไม่เล่น
โอ้ยปวดท้อง
เอาแม่ปวดท้องทำไงดี ไปตรวจก่อนเลย ตรวจก่อน
โอ้ ย
เอาพี่พลอยไปฉีดยา พี่พลอยฉีดยา ไป ไปเลย เอาเอา
โอ้ย
ตรวจก่อนนะ อ่า ตรวจตรวจก่อน
คุณหมอคะ
คุณหมอคะ
อันนี้ใส่หูด้วย อันนี้ใส่หู
คนถาม
อ้ายฉีดอหย่าง
<laughs>
หลงหมอ
คนไข้เป็นอะไรมาจ๊ะ
อ่ะนี่คุณหมอตรวจเลย
ตกใจ
เป็นอะไร นี่ไงก็ย่างนี่ไง นี่ไงย่างย่างโอ้นี่ไง
นั่งนั่งนั่ง นี่นายนี่นายคนนี้
เออนี่ของพลอยเอาเอาพลอยใส่จานให้แม่อื้อหน่อย
ซื้อหน่อยตังไหนแม่ตังอยู่ไหน
เอาเนี่ยเอาตังค์ให้นะจ๊ะ ตังค์อยู่นี่
ตังอยู่นี่เหรอ
อ่ะ
อ๋อลุงวิทย์ใส่แมสผิดค่ะ
เอามาค่ะเอาใส่จานให้แม่นะสุกยัง
โอ๊ยไม่ถูก
สุกยังคะ
เอาไปเอาไป
ไม่เอาไป
นี่ของพ่อนะนี่แกน
จ้า
เนี่ยเอาไปทานเลย